ทุกคนคะตอนนี้นะคะเนิร์ดอยู่ที่ซอยเจริญกรุง 32 ค่ะ
มีเพื่อนมากับเพื่อนนะคะ มีแฟนมากับแฟน ไม่มีใครมาคนเดียวค่ะ ได้ไม่เหงาแน่นอนนะ หรือเปล่า
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเนิร์ดในรายการลุยวิทย์ลุยกับเนิร์ดค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเนิร์ดอยู่ที่ซอยเจริญกรุง 32 ค่ะ ที่นี่นะคะขึ้นชื่อเลยว่าเป็นแหล่งรวมสาย art สายศิลป์ใดๆนะทุกคนต้องมาที่นี่ค่ะ ใจกลางกรุงเทพของเรานี่เอง แล้ววันนี้นะคะเนิร์ดจะพาทุกคนไปหาของกินเล่นจุบจิบจุบจิบกันเนาะริมแม่น้ำตรง River City Bangkok ของเรานะคะ และก่อนที่เราจะไปถึง River City นะคะเนิร์ดจะพาทุกคนมาดูจุดเช็คอินที่ขึ้นชื่อของซอยเจริญกรุง 32 กันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะทุกคนตรงนี้นะคะ คือจุดเช็คอินของซอยเจริญกรุง 32 นั่นเองค่ะ ใครมานะคะก็ต้องมาถ่ายรูปกับน้องขนสีขาวตรงนี้เลย ถ้าใครรู้นะคะว่าน้องเนี่ยชื่ออะไรคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ไม่มีอะไรให้นะคะ ทุกคนมีแต่ใจให้เนาะคือจริงๆน่ะในซอยเนี้ยทุกคนยังมีงานอาร์ตอีกเยอะมากทั้งสองฝั่งข้างทางเลย เป็นของหลาย ๆ ศิลปินที่มา paint ไว้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาที่นี่สักครั้งหนึ่งนะ ก็เป็นอะไรที่สวยงามดีนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะไปที่ River City เนาะนี่เลยด้านหลังนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้กันเลย นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเนิร์ดอยู่ข้างหน้า Warehouse 30 ค่ะ เราจะเดินทะลุทางนี้ไปกันที่นี่นะทุกคนเป็นแหล่งรวมงานอาร์ตงานศิลป์อีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเนิร์ดก็ยังไม่มีโอกาสได้มาดูงานอาร์ตจริงๆ ถ้าทุกคนอยากเห็นนะคะคอมเมนต์ไว้เยอะๆเลยว่าอยากให้เนิร์ดพามาที่นี่เนิร์ดก็จะมาทำเทปที่นี่ให้ดูกันแบบเต็มๆเลยนะ ที่ Warehouse 30 นะคะ ทุกคนที่นี่เนี่ยก็จะเป็นแหล่งรวม art gallery นั่นเองนะคะมีร้านขายของที่เป็นแบบศิลปะงานศิลป์เนาะแล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ ที่เราจะเดินผ่าน Warehouse กันเนี่ยเพราะว่าเนิร์ดนะคะ จอดรถไว้ที่ไปรษณีย์กลางบางรักนั่นเองค่ะ แล้วก็เดินทะลุมาได้เลยทุกคนคือสะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วแถมที่สำคัญค่าจอดรถคือไม่แพงเลย โอเคค่ะทุกคนเหมือนที่บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเราเดินออกมาจาก Warehouse 30 แล้วใช่ไหมคะ เราก็เดินตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ River City เนี่ยอยู่ไม่ไกลเลยนะจาก Warehouse 30 เนาะระหว่างทางนะทุกคนเนื้อเห็นอะไรสวยๆด้วย สวยอะแบบสะดุดตาเลยอะเดี๋ยวพาไปดูค่ะ ที่เนิร์ดพูดถึงเมื่อกี้นี้นะคะ คือตรงนี้เลยนี่ เห็นแบบนี้นะ คือผลงานการแกะสลักกำแพงนะคะ ของศิลปินชื่อดังชาวโปรตุเกสค่ะ สวยมากแล้วงานละเอียดมากทุกคน นี่คือทางผ่านระหว่างไป River City นะคะเอ้ยทุกคนต้องมานะ ต้องมาดูอ่ะ เหมือนที่บอกเลยว่าที่นี่นะคะ คือแหล่งรวมงานอาร์ต งานศิลป์สายอาร์ตเนี่ยต้องมาที่นี่จริง ๆ นะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ River City ของเราอยู่ด้านหน้านี้เอง ทุกคนตอนนี้นะคะเนิร์ดอยู่หน้า River City Bangkok แล้วค่ะ และแน่นอนค่ะว่าอยู่ในรายการลุยวิทใช่ไหมคะ วันนี้เนิร์ดจะพามาลุยร้านแบบของกินกินจุบจิบกินจุบจิบน่ะเห็นไหมร้องเป็นเพลงแล้ว คืออาหารเนี่ยแหล่งรวมแบบสตรีทฟู้ดเลยก็ว่าได้นะคะที่นี่นะ ไม่ว่าจะเป็นอาของทอด อาหารตามสั่งนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบร้านดินเนอร์หรูๆลงเรือก็มีนะที่นี่เลยนะคะ แต่วันนี้เนิร์ดมีร้านในใจมาแนะนำทุกคนค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเนิร์ดมาถึงร้านที่เนิร์ดบอกแล้วนะว่าร้านนี้เป็นร้านในใจของเนิร์ดเลยนะคะ ก็คือร้านเกี๊ยวเฟิงจูนั่นเองและทางร้านนะคะเขาก็จะมีใบเมนูแบบนี้มาให้เนาะก็สามารถติ๊กได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเนิร์ดขอไปติ๊กก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะทุกคนสำหรับเกี๊ยวร้านเฟิงจูนะคะ ที่เนิร์ดบอกว่าเป็นร้านแนะนำร้านในใจของเนิร์ดที่อยากให้ทุกคนนะมาที่ River City ก็ลองแวะมาร้านนี้ดูนะ นี่เลยเป็นเกี๊ยวอย่างอันนี้นะคะ ก็เป็นเกี๊ยวแบบท็อปปิ้งชีสเนาะให้เห็นเต็มๆไม่ได้นะ เพราะว่าแอบกินไปแล้ว <laughs> อร่อยมากค่ะทุกคนและที่สำคัญนะคะ ที่นี่เนี่ยเหมือนเป็นอีกที่หนึ่งเลยที่สามารถมาพักผ่อนได้แบบมานั่งชิลๆวันว่างๆอยากออกมาดูงานศิลปะงานอาร์ตหาของกินเล่นนะเนิร์ดแนะนำเลยนะคะ ที่นี่เลยนะซอยเจริญกรุง 32 หรือจะเป็น River City Bangkok นี่เลยค่ะ ยิ่งตอนเย็นนะอากาศยิ่งดี ลมแบบแรงมาก มาดูพระอาทิตย์ตกแล้วที่สำคัญมีท่าเรือข้ามไปไอคอนสยามได้ด้วย จบครบในที่เดียวอีกเช่นเดิมนะคะเดี๋ยวรีวิวอีกสักชิ้นกินให้ทุกคนดู กินแบบยั่ว ยั่วทุกคน มีเพื่อนมากับเพื่อนนะคะ มีแฟนมากับแฟนไม่มีใครมาคนเดียวค่ะ ได้ไม่เหงาแน่นอนนะ หรือเปล่า ปล่อยใจจอยๆ ตามภาษาคนโสด
อันนี้อร่อย คิดว่าน่าจะเป็นดั้งเดิม เมื่อกี้น่าจะหม่าล่า ดีอ่ะ
และใครนะคะที่กำลังหาสถานที่ที่สามารถพักผ่อนหย่อนใจ มาชมแกลเลอรี่ art หรือว่าจะมาหาของกินเล็กๆ น้อยๆนะเนิร์ดก็แนะนำมากเลยนะคะและใครนะคะที่อยากรู้ว่าอุ้ยบรรยากาศดีจริงไหมอร่อยจริงไหมก็ตามมาได้เลยนะคะ ทุกคนและเทปหน้านะคะเนิร์ดจะพาทุกคนไปลุยวิทลุยกับเนิร์ดที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง RUSH Stories นะคะ แล้วเจอกันเทปหน้าค่ะ